ขอถวายความเคารพ พระพุทธเจริญธรรมญาติโยมทุกท่าน ได้มาทำบุญกุศล ทำหน้าที่พุทธศาสนิกชน อุปถัมภ์ค้ำจุน พระภิกษุนักวาศาสนา สร้างบุญกุศลในชีวิต วันนี้ก็เป็น วันพระใหญ่ ที่เวียนมาบรรจบ ซึ่ง เป็นเครื่องเตือนใจให้ เราระลึกนึกถึง บุญกุศล คุณงามความดี สัจธรรม อันเป็น ที่พึ่งอันประเสริฐ ตอนอาตมาก็ได้พิมพ์ ธรรมะ แจกไป หลายปีแต่ที่ถืออยู่ในมือนี่เมื่อก่อนก็แจกคนมางานกฐิน เป็นเล่มเล็กๆแต่ตอนนี้ขยายให้มันใหญ่ พิมพ์แจกไปทั่วเลย ให้คนได้อ่าน ธรรมะเป็นอนุสติเตือนใจ เป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งก็มีบทหนึ่ง ที่อาตมาคัดมาเป็นคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในบท สวดมนต์พิเศษ นะ ที่ วัด บางวัดท่านนำไปสวด เป็นมนต์บทพิเศษ ที่รวบรวมเอาคำสอนพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจ พระพุทธเจ้าสอนว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่า เราจะต้องพลัดพราก จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือบาป เราจะเป็นทายาท คือว่า เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ลงท้ายพระพุทธเจ้าย้ำว่า ให้พิจารณาบทนี้ทุกวันทุกวันเถิดนะญาติโยม อะไรที่พระพุทธเจ้าสอนและยิ่งย้ำเนี่ย แสดงว่าพระพุทธเจ้า ให้ความสำคัญว่าเป็นสิ่งจำเป็น บทนี้พิจารณาไปแล้ว ทำไมต้องให้สวดทุกวัน ย้ำเตือนสอนตัวเอง เหตุเพราะว่า มันธรรมดาของมนุษย์เนี่ย มันจะมีลักษณะมัวเมาประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิต ทำบทเมื่อสักครู่ที่อ่านไป จะว่าไปเป็นธรรมสั่งเมา บางคนก็เมาว่าเมาไว เมาไวเช่น ฉันยังหนุ่มยังสาว ยังคิดว่า ยังอีกไกล ในเรื่องของบุญกุศลก็ตาม หรือการทำหน้าที่จำเป็นฉันยังหนุ่มยังสาวก็เลยประมาทเรียกเมาไว บางคนก็เมาสุขภาพ คิดว่ายังแข็งแรง เมาสุขภาพ คิดว่า วิ่งวันนี้แสดงว่าฉันแข็งแรง บางคนไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคร้ายในขณะที่ตัวเองแข็งแรงวิ่งจ็อกกิ้ง แต่มีโรคร้ายอยู่ในร่างกาย ก็ เขาอาจจะสนใจเรื่องสุขภาพแต่สิ่งที่เขาประมาทคือเรื่องของการสั่งสมบุญกุศลมีประการต่างๆบุญกุศลมันทำได้หลายทางใช่ไหมไม่จำเป็นต้อง ถวายสังฆทานอย่างเดียวใช่ไหม ทานศีลภาวนา สร้างคุณงามความดีกับคนในหมู่บ้าน กับคนที่ทุกข์ยากแต่เขาประมาทบุญกุศล เมามันมีหลายอย่าง เมาวัยเมาสุขภาพ เมาฐานะ ว่ายังมั่งมีสีสุข ก็เลยประมาทในการใช้จ่ายใช้สอย สุรุ่ยสุร่าย เมาว่าชีวิตยังยั่งยืนที่แท้ก็ เขาเรียกว่า เช้ายังเห็นหน้าอยู่สายๆก็มวยมรณาก็มีเยอะแยะไป มีความเมา ท่านก็เลยให้พิจารณา พูดแล้วก็นึกถึง งานศพที่เกิดขึ้นเนี่ย หลายศพก็ เป็นครอบครัวขัดสนก็มีบ้าง แต่อยากจะให้ประหยัด ศพล่าสุดเนี่ย ลองเช็คดูแล้วในเบื้องต้น เขาก็ลำบากจริงๆไปดูบ้านดูอะไรมา แล้วก็ให้ทีมงานช่วยเช็คดูหลายอย่าง ก็ลำบากขัดสนมีหนี้สินเพราะว่าคนในบ้านดูหลายคน คนเดียวทำงานวันละสามร้อยหาเช้ากินค่ำ เขามาจัดงานศพ อันนี้อาตมาจะเล่าเป็นธรรมะให้โยมฟัง ในแง่ดี ที่เขาบอกไม่มีบาทมาให้ช่วยจัดงานศพเลยนะ ถ้าตรวจสอบดูแลน่าเชื่อถือ เราก็ยินดีจะช่วยตามอัตภาพ แต่ขณะ เขากลับไป ปรึกษามากับ ภายในห้านาที หลังจาก ครอบครัว คนตายมาติดต่อ เขากลับไปตอนเช้าห้านาทียังไม่ได้เอาศพมาเลยโยม ภายในห้านาทีนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งแปลกหน้า วิ่งจ็อกกิ้งมา ออกกำลังกายซึ่ง บ้านเขาอยู่ละแวกนี้แหละ แต่อาตมาไม่เคยนะเป็นผู้หญิงวัยรุ่น วิ่งจ็อกกิ้งมาออกกำลังกาย เห็นเขาก็ เดินดูวัดนี้เพราะไม่เคยเห็นแล้วเขาก็อ่านธรรมะหน้ากุฏิอาตมาชะเง้อมอง อาตมาก็เลยทักบอกว่า โยมเป็นเจ้าภาพศพหรือเพราะเห็นเขาชะเง้อมองเขาบอกเปล่าค่ะ หนูอ่านธรรมะหน้ากุฏิหลวงพ่อนะ ขอโทษที อาตมานึกว่าโยมเป็นเจ้าภาพศพ แล้วเขาก็พูดเองเลยนะ ศพไร้ญาตินะครับอาตมาขนลุกเลย อ่ะ โยมรู้ได้ยังไงก็หลวงพ่อติดหน้าวัดว่าศพไร้ญาติเผาฟรี หนูก็เลยเดา อ๋อไม่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ศพไม่มีญาติศพมีญาติแต่ญาติจนโยม อ้าวเหรอคะ หนูขอทำบุญได้ไหมคะ เขาขอพูดเองเลยนะหนูขอทำบุญได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าโยมมีเมตตาจิตอย่างนี้จริงๆก็ดีเพราะว่า ตอนที่อาตมารับช่วยเขานะ อาตมาก็ยินดีช่วยเขานั่นแหละแต่ก็หนักใจนิดๆแต่ว่าประเมินดูแล้วว่าช่วยเขาได้อาตมาเลยนะ แต่เพียงแต่ว่าจะต้องใช้วิทยายุทธเพิ่มขึ้นในการไปปรับ ในการไปวางแผนอะไรหลายอย่างก็มีความหนักใจนิดๆแต่แหละ โยมโผล่มาพอดีเนี่ยโยมบอกจะให้เงินเนี่ย หนูขอทำบุญให้หลวงพ่อสี่พันบาทก่อนนะครับ ให้อย่างนั้นเลยโยม แต่ที่ไม่รู้จักกัน ในแง่นี้มองว่าเป็นอะไรโยม อาตมารับช่วยงานศพและอาตมาหนักใจอยู่นะ กำลังหนักใจอยู่ว่าเฮ้ยเขาไม่มีสักบาทเลยจะจัดยังไงให้มันประหยัด แต่ขณะที่อาตมาหนักใจอยู่เนี่ยเทวดา ส่งผู้หญิงคนนี้มาให้ทันทีภายในห้านาทีฟังเหมือนนิยายไหม โยม แต่เป็นเรื่องจริงนะ ตรงนี้สภาวะเนี้ยทางธรรมเขาเรียกอะไรรู้ไหมโยม ธรรมะจัดสรรโยม เนี่ยวัดเนี้ย บุญกุศลถ้าเราทำอะไรเจตนาดี เจตนาบริสุทธิ์ของเรา เดี๋ยวเทวดาจะช่วยเราคลายความหนักใจส่งผู้หญิงคนหนึ่งแปลกหน้ามาวิ่งจ็อกกิ้งให้เงินสี่พันไปที่ไม่รู้จักกันและอาตมาก็ไม่ได้ไปเรียกร้องเขาเลยโยม เพียงแต่ว่า อาตมาทักเขา เห็นเขายืนชะเง้อมองอยู่หน้ากุฏิเลย โยม เป็นญาติของพระแค่ไปอ่านธรรมะ เออโยมที่ธรรมะจะสั่ง อาตมาเอาใจไปเยอะเขาให้มาทุนประเดิมสี่พันแล้วโยม สี่พัน บวกกับ อาตมาไปกรุงเทพมา เพื่อนที่กรุงเทพ เกือบเดือนละ ไปรับกิจนิมนต์ เพื่อนเก่าที่กรุงเทพกลุ่มใหญ่เลย ก็ถวายเงินมา ให้มาให้ตัวเนี่ย อาตมามาสอบก่อนเจอ รุ่นที่ผ่านไปเดือนแล้วไปสอบ อาตมาก็อยากให้เพื่อนเก่าได้บุญเปิดจองเลยเป็นพันเลย อาตมาก็เลยเอาเงินโยมเพื่อนแล้วโทรไปบอกเพื่อนๆนี่เพื่อนเก่าว่า อยากให้เพื่อนได้บุญเอาเงินมาโปะ ให้ เนี่ยเป็นหกพันละจากสี่พัน เป็นหกพันละ แล้วกู้ภัย กู้ภัยก็เห็นว่ากู้ภัยก็มาสอบถามมาเช็คประวัติ กู้ภัยก็เลยได้รับบริจาคอีกได้ลงศพ ดอกไม้ก็มีคนช่วย เนี่ย มีหลายฝ่ายที่ ถ้ามองในธรรมะจากสัตว์มาช่วยมาแล้ว มองไปแบบนั้นที่หลายฝ่ายมาช่วยเนี่ย ก็มองเป็นธรรมะว่าในสังคมเนี่ยนะ ยังมี คนที่มีจิตใจดีงามมีความเมตตาพร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าเขาไว้ใจเนี่ยเขาเขาไว้ใจครอบครัวเนี่ยว่าเออลำบากจริงเดือดร้อนจริงหลายคนก็มาเช็คประวัติกู้ภัยก็เช็คประวัติไปดูบงดูบ้านดูอะไร ก็ ช่วย ถ้าสังคมมี คนที่มีจิตใจที่ดีงามอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ย สังคมก็มีแต่ความอบอุ่นเข้มแข็งใช่ไหม ในท่ามกลาง ข่าวทางศาสนาเนี่ย บางทีเนี่ยข่าวรุนแรงมากเลยข่าวทางศาสนาด้านลบเนี่ยนะ ถ้ามองไม่ดีเนี่ยคนมันรู้สึกสิ้นศรัทธา มันสิ้นหวังในสตาเนี่ย แต่นี่ถ้ามองในแง่หนึ่งลึกไปกว่านั้น ถ้า คิดแต่เรื่อง จิตใจเรา โดยไม่ตั้งสติมองไม่ดี ศรัทธาเสื่อมจิตใจเศร้าหมองเนี่ยไม่หวังต่อคุณงามความดีมองไปไปไม่มีอนาคต ประเทศศาสนาจะอยู่ยังไง มันก็ต้องมองกว้างไปพิจารณาว่าเออ ไอ้เรื่องร้ายๆมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลต้องแยกแยะ แต่ว่าศาสนาคุณงามความดีมันยังมีอยู่ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพอเราแยกแยะเราก็ยังไม่สูญเสียคุณความมั่นใจในคุณงามความดีก็ได้รับความช่วยเหลือได้รับน้ำใจ โดยที่อาตมาไม่ต้องไปเรียกอะไรใครนะ เพราะว่า งานนี้ อาตมา จะไม่ไปบอกเรียกอะไรใครว่าขอเชิญร่วมบริจาคไม่มีคำว่าขอเชิญจากใครนะอาตมาจะไม่ปิดปากไม่ว่างานอะไรขอเชิญร่วมบริจาคทำบุญกฐิน อ่าขอเชิญศพไร้ญาติ ให้คนมาร่วมบริจาคมาอาตมาจะไม่ใช้วิธีนี้เพราะอาตมาเห็นว่า มันเกินความจำเป็น เดี๋ยวถ้าเราเจตนาดีต่อให้เราไม่ไปเรียกร้องขอใครเนี่ย เขาก็มาช่วยเราเอง อันนี้ก็อันหนึ่งที่เล่าเป็นธรรมะให้โยมฟังว่า ถ้าเราทำความดีด้วยเจตนาบริสุทธิ์เดี๋ยวธรรมะมันจัดสรรมันจะช่วย อย่างเงี้ยหลายคนแล้วอาตมาสังเกต มันแปลกมากเลยอยู่ดีห้านาทีมีคนโผล่มาเนี่ยโยมจะว่าอธิบายว่ายังไง มีคนโผล่มาเลย บ้านเราอยู่ตรงเนี้ยตกเย็น แล้วเขาทำไม่หวังผลตอบแทนจะขอถ่ายรูปขอชื่อเขาก็บอกไม่เป็นไรค่ะหนู หนู หนูคิดว่าหลวงพ่อทำประโยชน์ก็ดีแล้วค่ะแต่อาตมาก็เลยบอกไม่เป็นไรเพราะว่าอาตมาต้องการชื่อก็เลยพาแม่เขามาตอนเย็น มาถ่ายรูปที่หน้าโลงศพ เป็นต้น ดังนั้นก็ธรรมะคุณงามความดีที่เราทำเนี่ย มันก็จะย้อนกลับมาเป็นที่พึ่งอันประเสริฐให้เราเนี่ยคลี่คลายปัญหาและอุปสรรคด้วยบุญกุศลด้วยคุณงามความดีก็ฝากแง่คิดดีๆไว้แค่นี้โยม เอวังโหนตุในวันนี้เป็นวันดี